ข้าพเจ้านายพัชรพล จันทภูล ผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม บ้านป่าสักขวาง ได้รับงบประมาณโครงการสัมมาชีพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้เข้าร่วมโครงการครั้งแรก สามสิบ ครัวเรือน ปัจจุบันขยายเต็มพื้นที่แล้ว หลังจากโครงการนี้เข้ามาทำให้ชีวิตคนในชุมชนดีขึ้น ตามคลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชม เชิญชมครับ
บ้านป่าสักขวาง หมู่ที่สาม ตำบลแม่ไร่ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย มีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบหก ครัวเรือน จำนวนประชากร สามร้อยเก้าสิบสอง คน หมู่บ้านมีการดำเนินชีวิตตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อย่างเป็นปกติวิสัย ตามครรลองวิถีชาวชนบทอย่างแท้จริง จากผลการดำเนินงานที่หมู่บ้านได้เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามแนวทางการประเมินของกระทรวงมหาดไทยดังนี้ ระดับผู้นำมีการส่งผู้นำเข้ารับการอบรมแกนนำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ และกลับมาเพื่อเป็นแบบอย่างเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนกิจกรรม ระดับครัวเรือนมีการให้ความรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบแก่ครัวเรือนต้นแบบจำนวน สามสิบเก้า ครัวเรือน และขยายไปยังครัวเรือนข้างเคียง ในการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อมาปรับใช้ในครัวเรือน ในด้านการบริหารจัดการชีวิต เศรษฐกิจ สังคม ในครัวเรือน โดยใช้บัญชีครัวเรือน เป็นเครื่องมือในการก่อให้เกิดกิจกรรมการวิเคราะห์ตนเอง การลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ การสร้างกิจกรรมสัมพันธ์คนในครัวเรือน การจัดสภาพแวดล้อมครัวเรือนอย่างเหมาะสม ระดับกลุ่ม มีการจัดเวทีประชาคม เพื่อค้นหาปัญหาและหาแนวทางที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆให้กับชุมชน โดยมีการจัดตั้งกลุ่ม มีคณะกรรมการมาบริหารจัดการรวมไปถึงการจัดสวัสดิการชุมชนให้แก่สมาชิก ระดับชุมชนมีการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจและสังคม เป็นกติกากฎระเบียบของหมู่บ้าน มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านเศรษฐกิจ รากฐานของชุมชน และสามารถยกระดับหมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบระดับพออยู่พอกินเป็นอยู่ดีกินดี ด้านที่หนึ่ง ด้านการพัฒนาจิตใจและสังคม บ้านป่าสักขวางถึงแม้จะประกอบไปด้วยหลายชนเผ่า แต่ก็มีความสมานสามัคคีรักใคร่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การปฏิบัติต่อกันด้วยจารีตประเพณี ยึดถือและให้ความเคารพต่อผู้อาวุโส ดังจะเห็นได้จากฐานะความเป็นอยู่ของคนในชุมชน จากการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จึงเป็นชุมชนที่มีความเป็นอยู่สม่ำเสมอในระดับที่ดี มีการจัดระบบกองทุนสวัสดิการไว้เป็นสวัสดิการในทุกๆด้าน ตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ ตาย ให้การสงเคราะห์ผู้ยากไร้หรือชรา จากกิจกรรมธนาคารข้าวเป็นต้น ด้านที่สอง ด้านเศรษฐกิจ บ้านป่าสักขวาง เป็นชุมชนที่นับถือศาสนาคริสต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเดียวที่ท่ามกลางหมู่บ้านที่นับถือศาสนาพุทธ ด้วยเหตุนี้เองทำให้พี่น้องบ้านป่าสักขวางต้องใช้ความขยัน มีความมัธยัสถ์ อดออม ดังจะเห็นได้จากการออมเงินทั้งของสถาบันการเงินและออมทรัพย์ เพื่อเก็บเป็นทุนในการประกอบอาชีพ ทั้งในรูปของส่วนตัวและรูปของกลุ่มองค์กร ด้านที่สาม การเรียนรู้ บ้านป่าสักขวาง เป็นชุมชนดั้งเดิม มีประวัติศาสตร์อันยาวนานร่วม เก้าสิบสาม ปี มีภูมิปัญญาที่สังคมเป็นมรดกแก่ลูกหลาน ทั้งทางอาชีพ ศิลปวัฒนธรรม การดำเนินชีวิตอย่างเป็นแบบเป็นแผนจากรุ่นสู่รุ่น โดยยังรักษาจารีตในการปฏิบัติเกี่ยวกับการแบ่งปัน ที่ใช้มาเป็นระยะเวลานาน ด้วยความพร้อมและความมีระเบียบแบบแผนของชุมชน และการนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดระบบของภูมิปัญญา จนเป็นที่มาของจุดเรียนรู้กระจายทั้งหมู่บ้าน ด้านที่สี่ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บ้านป่าสักขวาง เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นฐานอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งต้องอาศัยพึ่งพาธรรมชาติ จึงเป็นไปโดยบริบทของชุมชน ทุกคนต้องมีจิตสำนึกถึงบุญคุณของธรรมชาติ ดังจะเห็นจากภูมิทัศน์ของหมู่บ้าน ตั้งแต่ย่างก้าวเข้าสู่ชนบท จะเห็นการปลูกต้นไม้ ไล่เรียงตามความน้อยใหญ่ เฉกเช่นเดียวกับการรับมอบ และสานต่อของคนในชุมชน มีระบบการกำจัดขยะด้วยชุมชน กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ มีกระบวนการดังนี้ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ บ้านป่าสักขวาง ได้รับงบประมาณดำเนินการขับเคลื่อน ในปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง โดยส่งเสริมการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้าน ให้มีระบบการบริหารจัดการชุมชนแบบบูรณาการที่เข้มแข็งในการสร้างสัมมาชีพชุมชนโดยขยายครัวเรือนสัมมาชีพ เพิ่ม สิบ ครัวเรือนเป็น สามสิบ ครัวเรือน และปัจจุบันขยายเต็มทั้งหมู่บ้าน การจัดทำแผนพัฒนาครัวเรือนสัมมาชีพต้นแบบ กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาสัมมาชีพชุมชน มีศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านเศรษฐกิจพอเพียง ผลที่เกิดขึ้น ผู้นำและกรรมการหมู่บ้านมีความสามารถในเชิงการบริหารจัดการอย่างเข้มแข็ง ครัวเรือนได้รับการส่งเสริมอาชีพ จนสามารถจัดการบริหารชีวิตอย่างมีความสุข มีการแก้ไขปัญหาชุมชนด้วยระบบกลุ่ม หมู่บ้านได้รับการพัฒนาให้เป็นหมู่บ้านน่าอยู่ เป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นต้นแบบในการศึกษาดูงานแก่ผู้สนใจ จะทำให้นำไปสู่วิสัยทัศน์ของหมู่บ้านที่ว่า พัฒนาเศรษฐกิจเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วิถีชีวิตหลากหลาย มากมายเงินออม ระเบียบครบ ระบบดี มีคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน ทั้งด้านสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม
ข้าพเจ้านายบุญเลิศอุดม เป็นราษฎรบ้านป่าสักขวางหมู่ที่สามตำบลแม่ไร่ได้เข้าร่วมโครงการครัวเรือนต้นแบบของเศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้าน และหลังจากที่ได้เข้าร่วมครัวเรือนต้นแบบแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และก็ได้รับ กิน พืชผักที่มันปลอดสารพิษ แล้วก็ยังได้ รู้ถึงการลด รายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้โดยการ รู้จากการจด บัญชีครัวเรือนทำบัญชีครัวเรือนเป็นประจำจึงรู้ได้ว่ามันมีค่า รายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายหลังจากที่เราได้ขายแล้วบางส่วนส่วนหนึ่งก็มีแบ่งปันให้กับพี่น้องชาวบ้านเพราะว่ามันเป็น พืชผักที่ปลอดสารพิษก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นถึงครอบครัวของผมและก็ในชุมชนพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงก็ได้ กินอาหารกินพืชผักที่มันปลอดสารพิษก็มีคุณภาพที่ชีวิตที่ดีขึ้นในชุมชนบ้านป่าสักขวางของเรา